อ๋อไม่เช็คบิล อ๋อ
เอาละครับอาจารย์ฮะเป็นอย่างไรบ้างฮะ
อันนี้ก็อยู่ที่ร้านที่สีลมซอย2นะร้านที่แต่ก่อนเคยมีเหตุเพลิงไหม้แล้วก็มาดูเขาก็ปรับปรุงดีนะ ทางหนีไฟก็มีทางออกสองทางชัดเจนนะแต่ก่อนตรงนี้มันจะเข้ามีของเยอะแยะนี่ออกไปก็ไฟสว่างมีทางออก แล้วก็พอเปิดก็มีหัวดังเผื่อคนไม่เก็บไม่จ่ายเงินหนีออกข้างหลัง
จะได้รู้ตัวทันฮะมีไฟส่องกระพริบกระพริบ
นะหมอเขตเรียบร้อยดีนะครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะท่าน
หมอเขตก็ตรวจทั้งวันวันนี้
ตรวจสม่ำเสมอค่ะ
คือไอ้สถานที่บันเทิงมันทำให้ปลอดภัยได้ไม่มีปัญหานะถ้าเกิดเขาเนี่ยทำดีทางโล่ง
ตลอด ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีป้ายทางออกชัดเจนทางหนีไฟอะไรอย่างเงี้ย นะ
เรามีอบรมด้วยนะท่านผู้ว่า
เนี่ยแต่ก่อนตรงเนี้ยที่ทำนะ
นี่ฮะอบร
เดือนหน้าเราเดือนหน้าก็จะ
มเนี่ย อบรมนะ
อ๋
นี่อบรม
อมีอบรม
พนักงานในตรงนี้อบรมนี่ฮะอบรมครับพนักงานเราเรื่อง
โอเค
จัดชุดว่าใครจะเป็นชุดไหนที่จะพาลูกค้าช่วงไหนออกช่วงไหนออก
อ๋อโอเคโอเค ได้แล้วก็อย่าให้แน่นมากนะครับพี่
นี่ อัน นี้ผอเก่า
อ๋อ ผอมาช่วยดูอบรม
ผอคนเก่า
ตลาดค่ะของตลาด
เนี่ยเรามีอบรม
การทำดับเพลิงนะ
ครับ
มีป้ายทางออก
ครับ
โอเคครับดีครับ ร้านก็ทำสวยไปหมดนะทางนู้นก็ดีนะ
ครับ
โอเค
เอาละคุณผู้ชมฮะ
นี่เราเป็นห่วงนิดนึงเพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นศอกเข้ามา แต่ว่าก็ถ้าเกิดคนนั่งก็อย่าให้เข้านะ
ครับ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 
โอเคขอบคุณครับเรียบร้อยนะพี่
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณสีลมซอย2นะฮะเตรียมความพร้อมฮาโลวีนนะฮะ
ได้
ฮาโลวีนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์กับพี่โจ้ก็ได้เอา
ก็ พี่โจสัมภาษณ์แล้วฮะ
ห้องอยู่ไหนอ่ะ เอาเรื่องสัมภาษณ์ไปแล้ว ก็พอแล้วผมจะพี่โจ้รู้แล้ว
ได้ครับ
ผมว่าก็ได้แต่ไม่สะดวกได้เดี๋ยว
แล้วว่าจะดู ไหมดูได้ไหมขึ้นไปดู
ขึ้นไปดูได้ครับ
ครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะและนี่คือบรรยากาศของร้านบริเวณสีลมซอย2นะฮะซึ่งเตรียมความพร้อมนะครับ วันฮาโลวีนนะฮะก็เรียกว่าจาก ข่าวน่าสลดในบริเวณเกาหลีนะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือ
ดูนะ
นะครับในทุกร้านซึ่ง
ห้องข้างห้องนะครับห้องส่วนตัว
ไม่ได้ดูได้ไม่เป็นไรอันนี้คือบอกว่าไม่ให้ลูกค้าอะไรเข้า
มาดู
มาได้มี
อันนี้เราทำแบบมีเขาก็ดีนะจะได้รู้ว่าตรงไหนแน่น
ครับ
จะมาจะได้สั่งการถูก ก็ดีคอยมอนิเตอร์อยู่
คือเรามีจนถึงหน้าโรงแรมคลาวเลย
อ๋อเหรอ
พระราม 4เลยครับ คืออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่เวลาเดินทางกลับ
อ๋อคอยดูแล
ครับ
ก็ดีนะช่วยกันผมว่าทั้ง ต่อไปเดี๋ยวมาขอเชื่อมสัญญาณข้างนอกบางส่วนด้วย
เมื่อกี้
ตำรวจก็มาขออยู่ฮะเวลาเขาเกิดเหตุครับก็ดีฮะ consolidation
โอเคต้องช่วยให้ความมั่นใจนะผมว่า
ครับครับ
เพราะคนแถวนี้ก็ต้องการความปลอดภัยอ่ะ
ขนาด ATM เรายังมาตั้งในซอยเพราะว่าลูกค้าไปกดข้างนอกเดินจี้ตามไปจดเงินเอาในซอยปลอดภัยกว่า
อ้าวเหรอ โอเค ครับ
เราคิดถึงขนาดนั้นเลยฮะ
ขอบคุณมากรอ
ซึ่งในขณะนี้ฮะเราก็มีแบ่งทีมนะฮะในการลงพื้นที่ตรวจสอบซึ่งทุกเขตฮะก็ลงพื้นที่อย่างเคร่งครัดนะฮะมาดูแลความปลอดภัยของประชาชนนะครับ ซึ่งในขณะนี้ฮะเราอยู่กันที่บริเวณเขตบางรักนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้มีผู้ช่วยเลขาฮะไปอยู่กันที่ข้าวสารแล้วก็มีท่านรองทวิดาไปอยู่กันที่สยามเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเพื่อดูความเรียบร้อยสำหรับกิจกรรมงานวันฮาโลวีนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ลงไปก็จะ
จะลูดลงไปเลย
รูดลงไปเลย
ครับ
โอ้โห
เนี่ย
คือผลักลงไปตรงนี้มันจะเป็นตั้งอย่างนี้แล้วก็
ผลักลงไป
ปื้ด
แล้วก็
เลื่อนลง
ลงไปเลย
ค่อย
เลยครับ
หนีได้
เอาละฮะและนี่คือบันไดลิงฮะคนก็ ปีนได้เหมือนกันนะ
ทางออกเยอะ
เนี่ยแหละคือต้องทำทางออกนะทางออกคือสิ่งสำคัญ ก็จะได้ไม่ต้องไปอัดกันแล้วก็ขอบคุณมากที่ปรับปรุงนะดีนะ
ว่าลงนี้ก็ได้ลงนี้ก็ได้ครับ
ดีจ้าเรียบร้อยดีนะทุกคน
เรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เดือนหน้าก็จะอบรมจับ รอบ
ต้องระวังพวกเชื้อเพลิงนะพี่
อันนี้ก็ใช่นะคะ
เพราะ ไม่มีการ
นี่ออกได้ไหมเนี่ย
ดูไหม
ได้ครับ อันนี้ไม่ค่อยได้เปิดเพราะมัน
มันดู
ยังไม่นั่น
เพราะอะไร นี่ดูลูกค้าเลยเนี่ย
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เรากำลังอยู่กันที่บริเวณสีลมซอย2นะฮะคุณผู้ชมฮะ ส่วนจุด
ดีขึ้นเยอะเลยแต่ที่เราก็มาคราวแล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณพี่โจ้อ่ะพี่โจ้เขาดูทุกผับเลยเนี่ย ดูมากี่ร้อยผับไปเนี่ย กี่ร้อย
300 กว่า
300 กว่าแล้วพลตำรวจเอกนะเนี่ย
พลตำรวจเอกนะฮะ
ซอยผมมาสองครั้งครั้งนี้สามแล้ว
โอ้ นะ
ครับผม
มาอันนี้มาตรวจหรือมาทำอะไรพี่โจครับ
อะไรนะ
มา3 ครั้งนี้มาตรวจใช่ไหมฮะ
ก็ตรวจเรื่องของสถานบริการด้วยแล้วก็ตรวจเรื่องของอัคคีภัยตามที่ผู้ว่าสั่ง
แล้วก็มาดื่มด้วย อ๋อไม่ได้มาดื่มอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับ
อ๋อ
ผมไม่ดื่มครับ
<laughs> แซวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็พี่โจขยันขันแข็งฮะ300 กว่าผับในทั่วกรุงเทพมหานครนะสถานประกอบการคล้ายสถานบันเทิงต่างๆฮะพี่โจก็ได้ ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแต่สำหรับจุดไหนที่ขาดตกบกพร่องฮะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยวจะเป็นพื้นที่ของพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะในการสัมภาษณ์อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าเบาไฟนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวแสบตา
ผมไม่อยากยืน
อ๋อครับได้ครับครับ
นี่ อ่ะก็เดี๋ยวให้พี่ๆเขาสัมภาษณ์ไปนะฮะเป็นรายการออฟไลน์ของเขาเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบจากบริเวณด้านหน้ากันครับ คุณผู้ชมฮะวันนี้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะ ขออนุญาตถ่ายตัวเองฮะเราก็ bye bye โอเค คุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าแต่งหน้ากันไปด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ใช่มา bye bye หน่อย bye หน่อยเป็นไงพี่วันนี้คนเยอะไหม ไม่ใช่หมายถึงว่าคาดการณ์ว่าจะคนเยอะไหม เสาร์อาทิตย์เมื่อวานเป็นไงบ้างครับ กำลังดี กลางๆยอดขายกลับมายังครับคนเยอะ รอชนหมัดอยู่ นี่ผมเห็นพี่ร้องเพลงพี่เป็นนักร้องกันปะเนี่ย
อ๋อผมอยู่แกรมมี่มา4 ปีพี่
อ๋ออยู่แกรมมี่มา4 ปี
ขายของได้แกรมมี่
อ๋อโอเคดี ผมก็นึกว่าเป็นแบบเป็นคนรปภอยู่อะไรอย่างงี้
เป็นกาดพี่
อ๋อกาดอยู่ที่แกรมมี่
ที่นี่ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อนี่เหรอพี่
เอาละคุณผู้ชมฮะและนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องเป็นปัญหาที่ต้องจัดการกันต่อไปนะฮะในบริเวณหน้าปากซอยสีลมซอย2นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับกล้องวงจรปิดบริเวณนี้ก็ มีมากฮะ เป็นร้อยตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์ชัชชาติกันครับ ไลฟ์อยู่ครับบนเพจนะครับ คนดูประมาณ200ฮะ <laughs> คนน้อย ช่วงนี้คนน้อยฮะพอดีโดนปิดกั้นเล็กน้อยไม่วิ่งฮะนอนอย่างเดียวช่วงนี้ ทั้งพี่ก็แซวกันเยอะเลยครับคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เปิดโชว์กันเลยทีเดียวเชียวฮะ
ตรงนี้น่าเสียใจมากก็ต้องแสดงความเสียใจ กับเรื่อง ของข่าวที่เกาหลีใต้นะฮะก็ไม่เป็นที่น่าเกลียดนะ แต่มันก็มีจุดสังเกตว่าอย่างเขาทำ CPR กันเห็นไหม ทำกันแบบพร้อมเพรียงเยอะมากเลยว่าประชาชนเขาเนี่ย รู้พื้นฐานเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาระยะไกลนะอย่างเขตก็ต้องพนักงานเจ้าที่ก็ต้องฝึกโรงเรียนทุกแห่งก็ต้องมีการฝึก CPR พนักงานเราอาจต้องฝึกกันนะพี่นะเผื่อมีฉุกเฉินนะอย่างน้อยมันจะมีความพร้อมแล้วก็ตื่นตัวในการดูแลเรื่องความปลอดภัยนะถ้านี่ก็เป็นบทเรียนซึ่งเราไม่คุ้มหรอกที่เรียนแต่ว่าน้อยก็เอามาให้เห็นทั้งระยะสั้นคือมาดูเรื่องการควบคุมคน ระยะกลางก็คือปรับปรุงเรื่องทางเข้าออกฝึกพวกนี้นะผมว่าจะมีส่วนสำคัญ ระยะยาวก็ต้องสร้างความไว้ใจให้นักท่องเที่ยว แล้วก็สำคัญคือพวกเราที่มาเที่ยวก็ต้องดูแลตัวเองด้วยถ้ามาก็ต้องมีสติก่อนที่จะดูก็นั่งดูทางออกอะไรให้ดีก่อนที่ได้ แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีต้องเอาตัวเองออกคืออย่าไปปล่อยให้สถานการณ์บานปลายอ่ะหมายความว่าต้องช่วยกัน นะเราเองก็ฝ่ายกำกับก็ดูแลเจ้าของร้านก็ช่วยดูแลประชาชนก็ดูแลสถานการณ์ด้วยช่วยกัน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่
เอาละครับคุณผู้ชมฮะและนี่คือบรรยากาศของสีลมซอย2ฮะซึ่งในเขตบางรักนี้ก็ได้ลงตรวจนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจเหรอเนี่ย
พ่อเป็นผบชนเกษียณแล้ว
อ๋อ
นี่เป็นสารวัตร
อ๋อท่านสารวัตร ดูหน่วยไหนจ๊ะ
กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีค่ะกองบัญชาการตำรวจนครบาล
โอเคครับงานวุ่นไหม
ดูแลความปลอดภัย
ได้ครับเหนื่อยทีนี้นะ ขอบคุณมากขอบคุณนะพี่ทุกคนนะ ขอบคุณนะครับนี่เหนื่อยนะไม่ต้องรอนะ
เอาละสำหรับผีที่จะออกละว่านะฮะก็ระวังโดนข้าวสารเสกนะครับคุณผู้ชมฮะ
ขอบคุณนะครับพี่
ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับผีที่จะออกอาละวาดในคืนฮาโลวีนแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณนะครับ ได้ครับ ขออนุญาตนะครับช่วยดูแลนะพวกเรา
ถ่ายรูปว่า
ที่เป็นอะไรบัฟเฟอร์ ช่วยดูแลนะ ไม่อยากไปดูดกัญชาร้านข้างเยอะ นะเราหาเงินมาก็ไป
ก็เป็นการแซวของอาจารย์ชัชชาติฮะ
อะไรนะ
อาจารย์ชัชชาติแซวฮะอย่าดูกัญชา อย่าดูกัญชาเยอะนะครับ เปลืองตังค์ นะเอาทำงานมาก็เก็บตังค์
โอเค จุดเสี่ยงที่อื่นมีไหมเนี่ย
ยังไม่มีนะ
โอเค มาจุดเสี่ยง
จะไปห้องสอบจะไปด้วยไหมคะ
คงไม่ได้เสี่ยงมาก
ตอนนี้เงียบ
ก็ฝากท่านผอเขตไปดูจุดเสี่ยงผมว่ารูปแบบนี้จุดที่มัน ทางแค่ร้านนี้ โอเคขอบคุณมากครับผอ ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่
เอาละฮะและนี่คือการเตรียมความพร้อมนะฮะสำหรับคืนวันฮาโลวีนนะครับคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าดูแลตัวเองกันด้วยครับคุณผู้ชมฮะมองทางออกทางหนีทีไร่ให้ดีนะครับทางไล่รอลิงฮะคุณผู้ชมฮะต้องขออภัย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันฮาโลวีนนะฮะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ตามมานานแล้วอ่ะ
ครับกล้องอยู่ไหนจะถ่ายบ้าง
วันนี้เอาโทรศัพท์มาครับ
โอเคโชคดี
อาจารย์ครับขอชนมือหน่อยครับ
เอาเดี๋ยวไปดูใน LIVE เอา
เจ็บมากเลยครับอาจารย์
โอเค
เอาละฮะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ที่ไหนอ่ะ โอเค โอเคแล้วมั้งโอ้
โอเคฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีงานบุญแต่เช้าเลย
ที่ภูเขาทอง
ไปห่มภูเขาทอง สวัสดีครับได้ร้านอะไรเนี่ย
คุณผู้ชมฮะใครที่อยู่ใกล้ภูเขาทองพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงเช้านะฮะช่วงเช้านะครับคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับ